สวัสดีครับวันนี้ก็มาแบ่งปลา ให้พวกเรา เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้มีคู่ที่1นะครับจะเป็น ลายไฟนะครับผมสำหรับคอกลายไฟเลยนะครับเอามาแบ่งให้กับพวกเราเอาไปทำพันธุ์นะครับผมเนาะ ก็ มีวันนี้มีหลายชนิดด้วยกันนะครับเนาะก็จะมี ลายไฟหูช้างแล้วก็นิโม่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็นิโม่เมทัลลิกแล้วก็ซามูไรนะครับผมวันนี้ที่มีลงมาแบ่งให้กับพวกเรานะครับใครที่สนใจปลาประเภทไหนอยากทำประเภทไหนก็ลองเข้ามาเลือกชมดูนะครับผมเนาะวันนี้จะเป็นเกรดสวยนะครับใครที่ เอาเตรียมไว้ประกวดก็ได้นะครับหูช้างนี่หูใหญ่นะครับผมเป็นปลาหูคัดเกรดเลยนะครับเนาะ ก็สามารถเอาไปทำพันธุ์ได้นะครับรับประกันเรื่องหูนะครับหูสมบูรณ์นะครับไม่แตกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผม <coughs> ก็ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับหูช้างก็สามารถนำไปทำพันธุ์ได้นะครับผม <coughs> โอ้ย แล้วก็หลังจากจบงานประกวดที่ผ่านมานะครับก็ ทางเราก็นำปลาไป ประกวดที่สวนปาล์มฟาร์มนกมาก็มีรางวัลติดไม้ติดมือมาพอสมควรนะครับสำหรับลูกค้านะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยู่ในนี้นะครับสนใจอยากจะ เข้าร่วมงานประกวดนะครับก็สามารถสอบถามผม ทาง ID Line ก็ได้นะครับทาง ID Line ก็ได้นะครับ เนาะก็สามารถสอบถามผมได้เลยนะครับผมจะแนะนำให้นะครับว่าปลาไหนลงได้ไม่ได้นะครับนะ ก็ยินดีนะครับนะหรือไม่มีปลาก็หาปลาจากทางฟาร์มได้นะครับผมคู่ที่3นะครับจะเป็นนิโม่ดั้งเดิมนะครับนิโม่มันติ ดั้งเดิมนะครับเนาะ คู่นี้จะเป็นสาย นิโม่เบ็ดเหลืองสายเก่านะครับผมเนาะ ก็มี แบ่งให้พวกเราหลายคู่เลยนะครับสำหรับนิโม่ดั้งเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นพวกปลาคัดเกรดนะครับเนาะสีเต็มแล้วก็ ฟอร์มสวยนะครับสามารถเก็บเอาไว้ ประกวดได้นะครับสามารถเอาเก็บประกวดได้นะครับ เนาะสวยนะครับพวกนี้จะเป็น ต่อไปถ้ามันมีงาน รุ่น นิโม่พินฟอร์มอะไรพวกเนี้ยนิโม่ แคนดี้อย่างเงี้ยสามารถลงได้นะครับคู่ที่4ก็เป็นคอกเดียวกันเช่นกันนะครับคู่นี้จะเป็นในแนวออก มันจะออกไปทางโทน มันติ ติดดำนิดๆนะครับสำหรับตัวเมียจะติดดำหน่อยๆนะครับจริงๆมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เป็น black multi นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เนาะ <coughs> ก็ลองดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นนิโม มันตินะครับ แล้วก็เป็นปลาที่หางใหญ่นะครับฟอร์มสวยนะครับ สามารถเก็บทำพันธุ์หรือเก็บไว้ประกวดได้นะครับผม พวกนี้กระโดงก้านแรกจะยกสูงนะครับหรือที่เราเรียกว่าโมฮอคนะครับกระโดงโมฮอคนะครับ ก็คือยกสูงขึ้นมา1ก้านก้านแรกนะครับ เนาะแต่ถ้าเป็นลู่ ก้านเตี้ยนะครับก็ประกวดก็จะน้อยนะครับ คู่ที่5นะคู่ที่5ก็เป็นนิโมมันติดั้งเดิมเช่นกันแต่คู่นี้บอกเลยว่าเด็ดมากนะครับเพราะว่าตัวเมียดูตัวเมียเลย ตัวเมียหางใหญ่ เท่าตัวผู้เลยนะครับตัวเมียหางใหญ่มากนะครับผมเนาะก็เผื่อใครสนใจนะเป็นนิโมเบ็ดเหลืองนะครับนิโมมันติเบ็ดเหลืองนะครับเนาะก็สามารถเอาไปทำพันธุ์ได้นะครับเอาไปทำพันธุ์นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อท่านใดที่ เข้ามาแล้วถูกใจก็ ทักกันทาง ID Line ได้เลยนะครับผมจะทิ้ง ID Line ไว้ที่หัวข้อนะครับ ก็จะมีทั้ง2 ID นะครับทัก อันไหนก็ได้นะครับอันไหนก็ได้นะครับ ก็จะเด้งทั้งหมดนะครับผมเนาะ <coughs> คู่ที่6คู่ที่6ก็ใช่เช่นกันนะครับจะเป็นนิโม มันติดั้งเดิมนะครับผม จะเป็นนิโมมันติดั้งเดิมนะครับเนาะ ก็จะมีเนื้อดำติดนิดๆนะครับสำหรับข้อนี้แล้วก็มุกกระจายตามลำตัวนะครับ ก็จะเป็นมุกสีขาวกระจายตามลำตัวนะครับ <coughs> หรือที่เขาเรียกว่า Nemo Galaxy ก็ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถเรียกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ เวลาประกวดมันจะไปสู้พวกปลาหนังดำยากนะครับแต่ก็ต้องเอาไปลงพวก Nemo Candy อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถลงได้เช่นกันนะครับ สามารถเก็บฟอร์มได้นะชุดนี้หางใหญ่ๆทุกตัวเลยนะครับ คือฟอร์มสวยมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็สามารถเก็บเอาไว้ ประกวดได้นะครับ แล้วก็คู่ที่7นะครับจะเป็นคอก นิโมมันตินิโมเบ็ดเหลืองเช่นกันนะครับเป็นนิโมดั้งเดิมนะครับผม จะมี metallic ลงมาให้2คู่นะครับ แต่เป็น2คู่ท้ายนะครับ จะเป็น นิโม metallic นะครับ ที่สายเลือดจากต่างประเทศนะครับผมจากสายเลือดจากอินโดนีเซียนะครับ เป็นรุ่นลูกนะครับผมเนาะ เพราะว่ารุ่นพ่อแม่ผมนำเข้ามานะครับนำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มาทำนะครับผม เนาะลองดูนะครับเผื่อสนใจคู่ไหนก็ทักกันเข้ามานะครับผม ทักมาก่อน ก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้คนน่าจะประมาณ 80 ละ 80 คนแล้วเนาะก็เหลืออีกประมาณสัก 20 ก็น่าจะได้ทำกิจกรรมนะครับเนาะสำหรับคนที่กดแชร์แล้วก็แคปหน้าจอส่งให้ผมทางไลน์นะครับเนาะส่งให้ผมทางไลน์คู่นี้จะเป็น Black Samurai นะครับ Black Samurai หน้ากากนะครับผมเนาะ ก็ เอาไปทำได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับผม คุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมเนาะผมเองก็ หาปลามาแบ่งให้กับพวกเราเรื่อยๆนะครับผมหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ไหนที่เริ่มทยอยโตของทางฟาร์มก็จะเริ่มนำออกมาแบ่งนะครับ ท่านใดที่อยากจะทำ เป็น ของตัวเองก็สามารถปรึกษาได้นะครับ คู่ที่ 9 นะครับ คู่ที่ 9 จะเป็น นิโม metallic นะครับผม คู่ที่ 9 และคู่ที่ 10 นะครับ จะเป็นนิโม multi metallic นะครับ ก็สนใจทำนิโม multi metallic ก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับผมเนาะก็ สอบถามราคานะครับได้ที่ช่องไลน์นะครับ เราจะไม่ลงไว้ที่หน้าคลิปนะครับผมเพราะว่าการลงหน้าคลิปอย่างเมื่อก่อนโดนบล็อกนะครับผมเนาะ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจ ตัวไหนก็แคปหน้าจอมานะครับ แล้วก็ส่งมาทางช่องทางไลน์นะครับ ที่ติดต่อได้หรือใครที่มีเฟซผมอยู่แล้วก็สามารถติดต่อทางหน้าเฟซได้นะครับผม เนาะยินดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ